กลัวมากเลยเนี่ยลูกออกมาจะพูดภาษาประหลาด
ตอนนี้เขา ผม
อะไร
คุยแล้วแกล้งเขาเงี้ยแล้วลูกก็จะถีบ ลูกเป็นของขวัญนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นการเติมเต็มครอบครัวเราด้วยเสียดายนิดนึงฮะ คุณพ่อกลับไปสวรรค์เร็วไปนิดนึง
อืมภาระ
เอเมนผมเชื่อว่าเขาจะมีความสุขที่เขาได้มองลงมาใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
อืมเวลาคุณภรรยาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็ต้องคอยระมัดระวังมากขึ้นไหม
ครับ ใช่มากขึ้นเขาไม่สั้นลุกแบบปกติแต่เขาต้องโทษนะฮะเหมือนตะแคงก่อน
ก็
ค่อย
ใช่ต้องตะแคงแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งแป๊บหนึ่งแล้วค่อยยืนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทียืนเร็วก็คุณหมอบอกให้ระวังว่าอาจจะหน้ามืดได้อะไรเงี้ย
กระดึบกระดึบ ครับ ครับ
ๆพี่เตล่ะคะมีการได้แบบพูดคุยกับลูกบ้างหรือยัง
โอ้แกล้งตลอดครับชอบแกล้งเขาชอบทำเสียงประหลาดประหลาดอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็ถีบถีบถีบเพราะว่าตอนนี้เขา
กลัวมากเลยเนี่ยลูกออกมาจะพูดภาษาประหลาด
เวล
ชอบ
คนอื่นเนี่ย
าเขาฟัง
ทำเสียงประหลาด
เขาชอบอะไรร้องเพลงใช่ไหมอ่านหนังสือ
เขาคุยยังไง
เออเขาจะเปิดเพลงให้ลูกฟังอันนี้
ใช่ไหม
เออ
ผม
อะไร
คุยแล้วแกล้งเขาเงี้ยแล้วลูกก็จะถีบ <coughs> แล้ว ก็อยากเล่นกับเขาแบบเนี้ยจริงก็ <coughs> รู้สึกว่า ลูกเป็นของขวัญนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นการเติมเต็มครอบครัวเราด้วยเสียดายนิดนึงฮะ คุณพ่อกลับไปสวรรค์เร็วไปนิดนึงเพราะคุณพ่อเนี่ยแบบ
อืม
รักแจ็คกี้มากรักมากแล้วก็แบบ
เสียดาย
อยากแบบเมื่อไหร่จะมีหลานให้พ่อเนี่ยเราแต่งงานเมื่อ22 ตุลาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็คุณพ่อเสียเมื่อ4 ธันวา
ปีที่แล้ว 4 ธันวา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นช่วง2 เดือนนิดๆเองฮะไม่ถึง2 เดือนครับไม่ถึง2 เดือนซึ่งคุณพ่อก็บอก ก็อยากให้เรามีน้องไว้โอ้โห2 เดือนมันมีไม่ทันนะ
อืม
แต่ว่าเสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้เห็นน้องยาดาเขาจะมีความสุขมากเลยครับผม
อืม เขาน่าจะมองลงมาจากบนฟ้าละ
เอเมนผมเชื่อว่าเขาจะมีความสุขที่เขาได้มองลงมาใช่ครับ
อ่า
ผม
เรื่องชื่อมีการถกเถียงกันด้วยนะ
ไม่มีครับ
จริงๆไม่มีนะคะ
อืม
แต่แปลกมากเรื่องหนึ่ง
เรา ตั้งตั้งแต่ตอนที่แบบเหมือนคิดชื่อเล่นๆอ่ะ
ครับ
อ่า
ตอนนั้นยังไม่ท้องเลย
ยังไม่มี ความตั้งใจว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่า
ใช่
มีชื่อเดียวที่โผล่มาคือชื่อยาดา
อืม
เออชื่อนี้เพราะดีเนาะอะไรเงี้ย
ก็ยังนั่งคิดเลย ใช่แล้วก็ไม่มีชื่อผู้ชายเลย
อืม
อ่า
สุดท้ายพระเจ้าก็ให้ลูกสาวจริงๆ
ลูกสาวด้วยอืมชื่อยาดานี่จะเป็นทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเลย
ใช่ฮะครับ เป็นทั้งสองชื่อเลยครับทั้งชื่อเล่นชื่อจริงเลยครับเพราะว่าจริงๆก็
เป็นทั้งสองชื่อ
ออกเสียงง่ายด้วยแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้หมดเลยอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืมจริงๆ ตอนที่เราคิดชื่อนี้ขึ้นมามันมีความหมายว่ายังไง
มีครับมีก็เป็นชื่อที่อยู่ในพระคัมภีร์เนอะเราเป็นคริสเตียนก็เลยหาชื่อในพระคัมภีร์แล้วก็เป็นภาษาของสมัยก่อนเป็นภาษาฮีบรูแปลว่าสรรเสริญพระเจ้าเหยียดมือสรรเสริญพระเจ้าซึ่งทุกวันนี้เขาเองก็ตรงกับชื่อเพราะว่าเขาก็จะดัน
มี
ดันหอ
ดันบ่อยมาเหยียดมือเหยียดเท้าบ่อยมาก
บ่อยมาก
บ่อยมากครับ